มาครับทุกคนวันนี้เป็นเมนูใกล้ฉัน <laughs> ก๋วยจั๊บนี่ แต่เราไม่ยอมให้มันธรรมดา เรานี่มาเสริมด้วยดูสิ
Wow.
<laughs> มีทั้งลูกชิ้น คอคอไก่ โอ้โหกระดูกโครงไก่ ไก่ย่าง อืม มาหมดของเหลือจากเมื่อเช้า <laughs> กินเลยดีกว่า ว้าว น้ำซุปดี อืม น้ำซุปเราไม่ต้องทำอะไรมากมาย เราซื้อไก่จากตลาด มันเป็นไก่ต้มพะโล้เหมือนไก่พะโล้อย่างนี้ แล้วเราเอาน้ำซุปนั้นใส่ <laughs> ได้ก๋วยจั๊บแบบรสกลมกล่อม อืม คล่องคอ <laughs> อืม ใส่ลูกชิ้นลงไป ดูโครงไก่ ใส่ลงไป <laughs> อืม ผสมผสาน อืม อืม เลือดไก่ที่เห็นเราก็ได้มาจากร้านไก่พะโล้ กลมกล่อม ไม่ต้องมาต้มมาตุ๋นให้เสียเวลา หั่นอย่างเดียว <laughs> อืม แล้วข้างในนะ มันจะมีรสชาติความหอมของน้ำพะโล้ อร่อย อืม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ซดร้อนๆคล่องคอ <laughs> โอ้นี่ดู กระดูกไก่เปื่อยมาก อืม ปิดท้ายด้วยอันนี้นะ ฟิน ปิดท้ายจริงๆ อื รู้เรื่อง วันนี้ก็อิ่มอร่อยเช่นเคยกับเมนูใกล้บ้านก๋วยจั๊บใกล้ฉัน <laughs> ครัวอรุณีสรรสร้างให้ อร่อยกลมกล่อม ถ้าหากใครชอบเมนูต้มซดร้อนๆแบบนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องไว้นะ คราวหน้าเป็นเมนูต้มอะไร แล้วเรามาลุ้นกัน ขอบคุณนะคะ